ต่อไปข้อที่ 21 นะคะ ถ้าใส่สารพิษที่ทำให้โปรตอนรั่วไหลออกมาจากไมโตคอนเดรีย จะมีผลต่อกระบวนการใดของไมโตคอนเดรียกไก่ ฟอสโฟรีเลชัน ขอไข่ การถ่ายทอดอิเล็กตรอน คอควาย การผลิตน้ำ เนาะ อันนี้ก็คือ choice นะ มีกอไก่ กอไก่และขอไข่ ขอไข่และคอควาย แล้วก็กอขอคอ อันนี้ก็เป็นข้อสอบเช็ค choice เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้วิธีทำข้อนี้ทำยังไง นะคะ สำหรับการที่ โปรตอนรั่วไหลออกมาจากไมโตคอนเดรียเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยใช้ทำอะไร นะคะ ตัวไมโตคอนเดรียเนี่ย มีหน้าที่ก็คือ ไมโตคอนเดรียมีหน้าที่คือ สร้างพลังงานถูกไหมคะ ทำหน้าที่สร้างพลังงาน ในรูปของ ATP นะ ต้องเป็น ATP เท่านั้น ถามว่าทำไมต้องเป็น ATP ก็คือปกติเนี่ยการสร้างพลังงานมันจะมีแบบ แอโรบิก คืออาศัย ออกซิเจนกับ แอนแอโรบิก อันนี้พูดถึงเซลล์ของสัตว์ธรรมดาเนาะ โรบิก ก็คือไม่ใช้ O2 นะคะ ตัวแอโรบิกเนี่ย ผลสุดท้ายเนี่ยก็จะได้น้ำ บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหม แต่ว่าแอนแอโรบิกเนี่ยสุดท้ายจะได้กรดแลคติกเอซิด ถ้าเป็นใน เซลล์กล้ามเนื้อ นะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ตั้งต้นเนี่ย ต้องเป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นไมโตคอนเดรียที่เราเรียนปกติแล้วเนี่ย จะต้องใช้กลูโคส นะ คือจริงๆแล้วมันมาสามารถใช้พวกกรดไขมันหรือว่ากรดอะมิโนอย่างอื่นได้ แต่ว่ายังไม่ต้องเรียนในชั้นนี้นะคะ ตัวแอโรบิกเนี่ย ได้เป็นน้ำบวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้ถามว่ากระบวนการแอโรบิกกับแอนแอโรบิกอันไหน ที่ใช้ไมโตคอนเดรีย นะคะ ตัวแอโรบิกเนี่ยจะมีประกอบด้วยไกล โค ไลซิส นะที่เราท่องๆกันอะ มีอะซิทิลโคเอขั้นตอนที่เป็นอะซิทิลโคเอซินเทส แล้วก็เป็น electron transport chain ใช่ไหมคะ ส่วนแอนแอโรบิกเนี่ยจะผ่านแค่ขั้นตอนไกลโคไลซิสเท่านั้น นะ ไกลโคไลซิสสามารถทำได้ใน ไหนเอ่ย ก็คืออยู่ในไซโตพลาซึมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ ไมโตคอนเดรีย กระบวนการที่ต้องอาศัยไมโตคอนเดรียเนี่ย ก็เป็นกระบวนการแอโรบิกเท่านั้น นะคะ กลับมาดูที่โจทย์ นะ กระบวนการที่เขาถามเนี่ยมีกระบวนการดังนี้คือ phosphorylation การถ่ายทอดอิเล็กตรอน แล้วก็การผลิตน้ำ ทุกกระบวนการ phosphorylation เนี่ย เป็นการเติม หมู่ PI นะคะ ก็คือหมู่ฟอสเฟต การเติมหมู่ฟอสเฟตใช้ไหนก็คือเป็นการเติมจาก ADP ไปเป็น ATP นั่นเอง ไดฟอสเฟตก็คือมีฟอสเฟต2ตัว ไตรฟอสเฟตก็คือมีฟอสเฟต3ตัว ระหว่างนี้การฟอสโฟรีเลชันก็คือใส่ P เข้าไปอีก1ตัว นะคะ ส่วนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะก็คือ electron transport chain การผลิตน้ำก็คือผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยที่ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์บวก H2O นะบวกน้ำในกระบวนการ สร้างพลังงาน พูดในตอนนี้นะอาจจะฟังดูเข้าใจยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรก็คือถ้าเราเห็น pathway เนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เนาะเป็นแผนภาพ นะคะ Electron Transport Chain เนี่ย อันนี้มาดูโครงสร้างของ ไมโตคอนเดรียก่อน ไมโตคอนเดรียเนี่ยมันมี membrane 2ชั้น นะ จะมีส่วนที่เรียกว่า matrix ก็คือชั้นใน นะคะนี่ก็เป็น membrane อันนี้เป็นภาพคลาสสิก ตรง membrane เนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่เนาะก็เหมือนเซลล์ membrane ธรรมดา นะคะ ทีนี้วาดรูปมาแล้ว ต่อไปเราก็ต้องรู้ว่าแต่ละส่วนคืออะไร นะข้างในคือ matrix ตรงนี้เป็น inner membrane นะ แล้วก็จะมีส่วนของ outer membrane อยู่ข้างนอก กระบวนการสร้างพลังงานหรือ electron transport chain ของไมโตคอนเดรียเนี่ยจะต้องผ่านไซโตโครมหรือว่าเอนไซม์ต่างๆบนผิวของ inner membrane นะคะ ที่สำคัญก็คือมี NADH dehydrogenase นะ complex คำว่า complex แปลว่าเป็นเอนไซม์หลายๆตัวมาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่เป็นก้อนก็คือก้อนนี้เป็น complex นะมีไซโตโครม A ไซโตโครม BC นะนี่เป็นคำย่อเป็นไซโตโครม นะคะ มี ไซโตไคออกซิเดสนะ ออกซิเดส นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโปรตอนปั๊มเนาะ โปรตอนปั๊มก็คือ H บวก ตรงนี้ก็จะเป็น ATPS APP synthase กระบวนการของมันทำงานยังไง จำได้ไหมเอ่ย ตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นน้ำ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเป็นน้ำเนี่ยตัวที่มาส่งอิเล็กตรอนในแต่ละขั้นคืออะไร ตัวที่มาส่งอิเล็กตรอนคือ NADH หรือ FADH ถูกไหม แต่ว่า NADH กับ FADH เนี่ยเข้า pathway ต่างกัน มาดูอันนี้นิดหนึ่ง NADH นะที่เราท่องกันมันก็จะเท่ากับ จำนวน 3 ATP นะส่วน 1 FADH หรือ FAD เนี่ย จะได้ 2 ATP ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทั้งที่มันรับ ไฮโดรเจนหรือโปรตอนเนี่ยมาเหมือนกันนะคะ มันเกิดจากมันเข้า pathway ที่ต่างกันนะ ในที่นี้นะ NADH เนี่ยก็เป็นตัวพาอิเล็กตรอนใช่ไหม มันก็จะให้อิเล็กตรอน กับ NADH dehydrogenase complex นะ ไฮโดรเจนก็จะหลุดปิ้วออกไปข้างนอกอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ NADH เนี่ยไม่ได้ มันจะวิ่งมา มันเป็นเหมือนกระแสวิ่งมานะ ก็คือ H เนี่ยจาก NADH เหมือนกัน ก็จะวิ่งเข้าไซโตโครม A แล้ววิ่งออกตรง CYPBC นะ ได้ H อีกตัวหนึ่ง H ตรงนี้ออกอีกตัวหนึ่ง นะ เสร็จแล้วกระบวนการนี้เนี่ยจะเห็นว่า NADH เนี่ยได้ H 1 2 3 ตัว นะคะ แล้วที่เหลือตรงที่เหลือนี่ทำอะไรต่อก็คือน้ำเนี่ย 2H นะคะ 2H บวก O2 บวก O นะ ครึ่ง O2 ก็จะกลายเป็นน้ำ นะคะ ผ่านตรงไอ้ไซโตโครมออกซิเดสเนี่ย นะแต่ทีนี้เราเห็นไหม H เนี่ยมันออกไปข้างนอก มันออกไปตรง intermembrane space แล้วทำยังไงให้มันกลับเข้ามา วิธีทำให้กลับเข้ามาก็คือมีโปรตอนปั๊มตัวนี้ นะตัวนี้เนี่ยก็จะมี ADP เข้ามาเกี่ยวข้อง มาแปะ โปรตอนที่มันลอยอยู่นี้เนี่ย มันจะถูกปั๊มกลับเข้าไป ถูกปั๊มกลับเข้าไป นะคะ แล้วก็วิ่ง ผ่านตัวนี้ออกมา ATP synthase เนี่ย ก็จะได้พลังงานจากการไหลของโปรตอนเนี่ยแหละ นะคะทำให้ เกิดแรงในการเติม PI เข้าไปใน ADP กลายเป็น ATP ในที่สุด นะคะ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ไหนนะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิดในช่วงของ acetyl CoA นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วมาดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะ การใส่สารพิษที่ทำให้โปรตอนรั่วไหลออกจากไมโตคอนเดรียมีผลต่อกระบวนการใดของไมโตคอนเดรีย การฟอสโฟรีเลชัน การเติม PI เนี่ยเมื่อกี้เราได้ดูแล้วเนาะ ก็คือเราต้องใช้แรงไหลของโปรตอน ถ้าเมื่อไหร่โปรตอนพวกนี้เนี่ยมันไหลออกทำให้ไม่เกิดแรงที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ย ก็จะทำให้ฟอสโฟรีเลชันเนี่ยเสียไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ ถูก การถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ย อิเล็กตรอนมันจะวิ่งมาเป็นทอดๆอย่างนี้ มาจนถึงตรงนี้ นะคะ ถ้าโปรตอนรั่วไปเนี่ย ก็จะมีผลเหมือนกัน นะคะ เพราะจะทำให้ แรงในการดึงพวกนี้ออกไปเนี่ย มันหายไป นะ คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันมาถึงตรงนี้เลยนะ โอเค การผลิตน้ำก็เหมือนกัน ถ้าเกิดโปรตอนหายออกไป ไฮโดรเจนตรงนี้ก็จะไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ involve เนี่ย ก็มี2ตัวนะ มีก ข และค ทั้งหมดที่เป็นกระบวนการของไมโตคอนเดรีย มีผลกระทบหมดเมื่อโปรตอนรั่วไหลออกจากไมโตคอนเดรีย ดังนั้นข้อนี้จะตอบข้อ 4 ก ข และค นะคะ